ภา อภิวาทรัตนตรัย ในทั้งสาม ท่านเป็นเนื้อนาบน น้อมนนนำมาประจำในดวงจิต ไม่คิด คลายณบัดนี้ได้ เวลา มหาฤกษ์ทวยเทพเบิกเปล่งนภา ฟ้า สดใส บ่ายสีงามตามชั้น พันรายเงอ เป็นเครื่องหมายชี้นำมาการทำดี ทำพิธี บายสี และสู่ควัน กำหนดเอาวันที่31นาวิเศษสี รำลึกถึงมาขยับเข้ามาเนี่ย เด็กกีรอนขยับเข้ามาในร่มเนี่ย